สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ 20 เมษายน 2565 คลิปนี้มาสรุปให้ฟังครับว่าผู้สูงอายุจะได้เงินพิเศษ 10 เดือนนะครับ โดย ในการได้เงิน 10 เดือนนี้จ่าย 6 ครั้ง จะมีผู้สูงอายุได้รับสูงสุดถึง 1,000 บาทนะครับ แล้วก็มีคนได้น้อยกว่า 1,000 บาทด้วย ชมรายละเอียดครับ วันนี้ที่เพจกรมบัญชีกลางครับได้ขึ้นข่าว เราจะแนบลิงก์ข่าวเพจกรมบัญชีกลางไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลข่าวทั้งหมดจากเพจกรมบัญชีกลางก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟังดังนี้ครับ โดยกรมบัญชีกลางได้ออกข่าววันนี้ แจ้งว่านะครับจะมีการจ่ายเงิน ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยครับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยผู้สูงอายุที่มี รายได้ ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงิน100 บาทเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่มีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไป แต่ไม่ถึง 100,000 บาทต่อปี จะได้รับเงิน 50 บาทเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะมีการจ่าย 10 เดือน ทั้งหมดจ่าย 10 เดือน โดยงวดที่ 1 จะจ่าย 5 เดือนเป็นการจ่ายของเดือน ตุลาคม 64 ถึงกุมภาพันธ์ 65 5 เดือนในวันที่ 23 เมษายนนะครับ คนที่ได้เดือนละ100นะครับ ก็จะได้ 500นะครับ คนที่ได้เดือนละ 50 ก็จะได้ 250 โดยจะได้ครั้งที่ 1 23 เมษายน 65 ครั้งที่ 2 3 4 5 6 จะได้ทุกวันที่ 15 นะครับ โดยวันที่ 15 ได้100กับได้ 50 เข้าไปในบัตร สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เป็นของเดือนมีนาคม 65 นะครับ 15 มิถุนา 15 พฤษภาเนี่ยได้เงินเป็นของเดือนมีนาคม 65 15 มิถุนาได้100ได้ 50 เป็นของเดือนเมษายน 65 15 กรกฎาคม 65 ได้100ได้ 50 เป็นของเดือนพฤษภาคม 65 15 สิงหาคม 65 ได้100ได้ 50 เข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นของเดือนมิถุนายน 65 และ 15 กันยายน 65 ได้100ได้ 50 เข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นของเดือนกรกฎาคม 65 เบื้องต้นจะได้ 10 เดือนเท่านี้ก่อนนะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้ที่ได้100 บาทเข้าไปในบัตรจะได้สูงสุด 1,000 ก็คือ ได้ตกเบิกตุลา64 ถึงกุมภาพันธ์ 65 23 เมษายนกดเงินสดได้ 500 นะครับ ต่อไปได้เดือนละ100ทุกวันที่ 15 พฤษภาจนถึง 15 กันยาก็ได้เดือนละ100เดือนละ100ก็ได้อีก 5 เดือน 500 ก็รวมเป็นได้สูงสุด 1,000 นะครับ ส่วนผู้ได้ 50 23 เมษากดได้ 200 นะครับ อีก 50 กดไม่ได้ต้องเหลือไว้รวมกับเดือนต่อไป ก็ไปรวมกับวันที่ 15 พฤษภาอีก 50 ก็กดได้100นะครับ 15 มิถุนาได้อีก50ก็สะสมไว้ในบัตรรวมไว้กดร่วมกับเดือนกรกฎาคมอีก50ก็กดได้100 15 สิงหาเข้าอีก50 15 กันยาเข้าอีก50รวมกลุ่มที่ได้บัตรละ50 บาท ได้50 บาทเข้าไปในบัตรต่อเดือน ได้23 เมษายน250ต่อไปได้อีก5 เดือนเดือนละ50 250ก็รวมได้500นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนผู้ที่อายุ60 ปี ทีหลัง หลังเดือนตุลาก็จะได้ลดหลั่งลงมาเรื่อยๆนะครับ โดยใครที่มีอายุ60 ปี ก่อนเดือนตุลา64จะได้เต็ม วันที่23หน่อยเต็ม500กับอีกกลุ่มเต็ม250นะครับ แต่ถ้าใคร อายุเพิ่ง60 ปีในเดือนตุลาคมก็ตัดเดือนตุลาคมออกก็จะได้4 เดือนที่เหลือ ใครอายุ60 ปีในเดือนพฤศจิกายนก็ตัดตุลากับพฤศจิกาออกก็ได้3 เดือนที่เหลือ ใครอายุ60 ปีในเดือนธันวาก็ตัด ออก3 เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาก็ได้มกรากับกุมภาได้2 เดือนทำนองนี้ครับ ใครมีอายุ60 ปี เดือนใดก็ตัดเดือนนั้นออกก็ได้เดือนที่เหลือนะครับ นี่คือวิธีการคิดว่าใครได้น้อยได้มากกว่ากันใครมีอายุก่อน60 ปีได้เต็มครับทั้งหมดก็คือการจ่ายเงิน ผู้สูงอายุ ช่วยผู้รายได้น้อยนะครับ เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นี่เป็นข่าวจากกรมบัญชีกลางก็จะแนบลิงก์ข่าวกรมบัญชีกลางไว้ที่คอมเมนต์แรกครับ สวัสดีครับ